ยูริอูคูริ
สวัสดีค่ะพบกับ YuRiUkuri กันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะไม่มีอะไรมากจะมา vlog ให้ดูกรุบๆนะคะ เนื่องจากว่ายูริเนี่ยจะมีการแบบแปลงโฉมเบาๆนะคะ ก็อันนี้เนี่ยคือผมยูริเนี่ยยาวได้ที่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะตัดผมบริจาคอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เอาผมไปทอวิกอะไรประมาณนี้ไหนๆก็จะตัดแล้วเราก็จองร้านตัดผมที่เราคิดว่าน่าจะ work ที่สุด แล้วก็ใช้เวลาในการจองคิวกว่าจะได้คิวช่างเนี่ย1 เดือนเต็มๆเลยนะทุกคนวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ยูริจะไปตัดผมนะคะ เป็นร้านตัดผมแบบสไตล์เกาหลีอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็อย่างที่เห็นนะว่าผมมันยาวมาก คือต้องเขย่งขนาดไหนถึงจะเห็น <laughs> คือมันยาวมาก ยาวประมาณเอวแล้วอะเอวคือแบบขอบกางเกงในอะทุกคนเนอดังนั้นเราก็คิดว่าเราจะตัดออกสักประมาณ 7 นิ้วขึ้นไป ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะประมาณไหน เพราะว่าจะให้ช่างตัดให้เลย ครั้งที่แล้วเราตัดเอง แต่วันนี้จะให้ช่างตัดให้ แล้วก็ให้มัดเก็บเอาไว้แล้วอยู่ริเอาไปบริจาคเอง ทอวิกเอง หมายถึงแบบส่งไปเขาช่วยทอวิกเอง <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็ทรงผมที่จะตัดนะคะ ก็คือทรงนี้ นี่เลย save รูปไว้ คืออยากได้ประมาณแบบประบ่าแบบนี้ แล้วก็ให้แบบมันมีความแบบไล่ layer ประมาณนี้ คือสวยมาก นี่เห็นปะ เราอยากได้แบบนี้เลย เราก็เลยขอช่างที่สามารถตัดทรงนี้ได้ เราก็ไม่รู้ออกมาจะเป็นยังไง แต่ว่าร้านเนี้ยคือฮิตฮอตมากในหมู่ที่แบบว่าตัดผมสไตล์เกาหลีต้องไปโดนร้านนี้อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวตัดผมเสร็จจะกลับมาทำสีผมเอง เพราะว่าซื้อยาย้อมผมมาจากญี่ปุ่นเนี่ยคือนานมากแล้วไม่ได้ย้อม เพราะว่าผมมันยาวมากก็ขี้เกียจมานั่งย้อมกะว่าเออถ้าตัดประมาณปะบ่ามันย้อมผมง่ายดี ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปตัดผมกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวติดตามว่าออกมาจะเป็นยังไงนะจ๊ะไป ตัดเสร็จแล้วนะทุกคน เป็นไง สั้นกว่าที่คิดเยอะเลยนะ แต่ว่าสวยดีนะคะ ตรงตามที่ยูริอยากได้เลยก็คือเราจะไล่ layer อะดูข้างหลังนะคะ เห็นป่ะมันจะแบบไล่ layer คือตรงนี้จะสั้นๆ แล้วก็ค่อยมายาวนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่อยากให้มันสั้นขนาดนี้ก็ไม่ต้องม้วนเยอะขนาดนี้ แต่นี้ที่ร้านเซ็ตมาก็คือสวยอยู่ แล้วก็ผมที่ตัดบริจาคนะคะนี่เลย หายไปแล้วก็เดี๋ยวเก็บเอาไปบริจาคนะคะ ส่วนสีผมที่จะย้อมเนี่ยอยากจะเก็บไว้สักประมาณ 2-3 วันค่อยไปย้อม เพราะว่าเนี่ยเขาไดแบบสวยมาเลยอะ <laughs> เราเสียดายลอนไง เออนะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ 2 วันแล้วเดี๋ยวยูริมาย้อมผม แล้วก็มาติดตามกันว่าสีผมที่จะย้อมนั้นเป็นสีอะไรนะจ๊ะ สวยไหมสวยไหมดูเกาหลีไหมทำไมอันนี้ว่าแบบแอบญี่ปุ่นนิดนึงปะ <laughs> แต่ก็ดีนะ โล่งหัวเลย โอเค วันนี้เราจะมาย้อมผมกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราตัดผมไปเนาะ อันนี้ก็จะเห็นว่าโคนดำยูริเยอะมากๆแล้ว ก็อันนี้จะย้อมเอง เพราะว่าเราอะเคยพียาย้อมผมมาจากญี่ปุ่นคือนานมากก่อนจะมีโควิดอีกนะ ก็คือยี่ห้อนี้จะ Purity เหรอ สักอย่างนะคะ คือรุ่นเนี้ยไม่มีขายที่เมืองไทยนะคะ มีแต่ขายที่ญี่ปุ่น แต่ว่ายี่ห้อนี้มีขายเมืองไทย ไม่งงเนาะ <laughs> ก็รุ่นนี้นะคะ มันจะเป็นรุ่นที่แบบว่าเน้นสีแบบ natural แล้วก็โทนสีที่ยูริเลือกมาเนี่ยมันเป็นโทนแบบว่าประกายเขียวๆหน่อย แล้วก็มีอีกสีหนึ่งที่ยูริพีมาก็เป็นประกายเทา ก็เดี๋ยวย้อมประกายเขียวก่อน เพราะมันสีค่อนข้างจะสว่างกว่า มันจะได้ปิดโคนดำๆของเราด้วยนะคะ อันนี้สีเดิมก็จะเป็นสีช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมีชาร์จสีให้ ยูริคิดว่ายูริก็น่าจะเป็นสองสีนี้แหละ เพราะว่าเราไม่ได้ย้อมทองเนาะ เพราะว่ายูริอะชอบให้สีผมมันดูเป็นโทนธรรมชาติ ก็ตั้งแต่ตอนทำสีผมเยอะนะมันวัยรุ่นอยู่ตอนนี้ก็อายุอานามก็เลข3แล้ว เราก็รู้สึกว่าเราจะต้องทำโทนสีธรรมชาติเข้าไว้นะคะ จะได้ดูหน้าเด็ก ตั้งแต่ตัดผมสั้นนี่ก็มีคนชมมันหน้าเด็กขึ้นนะยูริยังไม่เคยแกะดูในกล่องเลย ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ นะ แล้วก็จะมีครีมแบบนี้ เอาเป็นว่าเราจะไม่บอกวิธีการย้อมละกัน เดี๋ยวจะมาย้อมแบบเร็วๆให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสีผมกัน ใส่ผ้าคลุมกันก่อนนะคะ เน่ามาก ไม่ได้ย้อมผมนานมาก ล่าสุดที่ย้อมก็คือที่ไปย้อมที่ร้านนะทุกคน ที่ทำคลิปไปว่าไปย้อมผมที่ร้าน แล้วก็นั่นแหละ ตอนนี้ผมสั้นแล้ว เราก็อยากลองย้อมเอง เพราะว่าไหนๆเราก็ซื้อยาย้อมผมมาแล้วนะ รู้สึกว่านี้จะเป็นแบบโฟม ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกเราตั้งใจอยากได้แบบครีมแต่ สีแบบโฟมสวยกว่า อันนี้กลิ่นไม่ค่อยฉุนนะ แต่ก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ยี่ห้อเนี้ยมันจะเป็นยี่ห้อที่แบบหน้ากล่องมันจะเป็นแบบผู้หญิงที่สีผมแบบสดๆอะไรเงี้ย รุ่นที่ขายที่ไทยจะเป็นสีผมสดๆ แต่ว่ารุ่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นสีแบบออกแนวธรรมชาติ natural อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องพีจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยพีไว้นานเป็นชาติมาก ซื้อมาทั้งหมด 6 กล่อง เพราะว่าเราคิดว่าถ้าตอนเราผมยาวเราต้องย้อมครั้งหนึ่งอะครั้งละ3กล่อง เพราะผมยูริยาวและหนามาก แต่ตอนนี้ตัดสั้นแล้ว เพราะฉะนั้นกล่องเดียวน่าจะรอดนะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมอะเพราะไม่เคยย้อมผมกล่องเดียวเลย แต่มันก็สั้นอยู่นะเนี่ย เพราะเนี่ยซอยออกไปค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ได้เซ็ตอะไร ก็ตั้งแต่วันนั้นน่ะ เวลานอนมันก็แบบเนาะ มีความยุ่งเหยิงนิดนึง แต่ยูริชอบนะ ชอบให้ผมแบบเซอร์ๆอย่างเงี้ย ไม่ชอบผมตรงมาก จริงๆอะยูริเป็นคนผมหยักโศกนะคะ แล้วก็ใช้การบำรุงจนมันค่อนข้างจะตรง และที่สำคัญตอนที่ผมยาวมากๆ ผมมันหนัก มันจะทิ้งตัว แล้วก็จะทำให้ผมเราตรงโดยปริยายอะไรเงี้ยเนาะ แต่พอตัดสั้นลงเนี่ย ผมมันไม่ได้หนักขนาดนั้น มันก็จะทำให้มีความแบบหยักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยถ้าไม่ได้ไปเซตอะไรมันนะ มันก็จะมีความหยักโศก แต่ยูริไม่ได้เป็นแบบผมหยิกอะไรเลยอะไรขนาดนั้น แต่ก็สุขภาพดีแบบหยักโศก ยูริชอบตัวเองตอนผมหยักโศก จะได้ไม่ต้องมานั่งม้วนผมอะไรประมาณนี้ ถ้าใครอยากได้ยาย้อมผมรุ่นนี้นะ ต้องพีอย่างเดียวนะ แต่ตอนนี้ก็มีร้านญี่ปุ่นที่ยูริสั่งประจำพีรับพีอยู่นะ เพราะว่าล่าสุดเพิ่งพีรถเข็นเจ้าคุมะหมาน้อยของยูริไปนะคะ ต้องแบบปะโคนก่อน ถ้าสีสวยนะทุกคน เราก็จะ ใช้แต่ยี่ห้อนั้นแหละ เอามันเป็นแบบนี้เหรอ ยังไงดีอะบอกให้บีบใส่มือ มันเป็นเนื้อครีมครีมอะเอ้ยดีอะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอไปตะบี้ตะบันให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราวาร์ปมาเจอกันตอนเสร็จแล้ว อ่ะ นี้มาส่องแสงธรรมชาติเปิดระเบียงนะคะ ก็จะเห็นว่าดีมาก คือสีมันแบบช็อกโกแลตนมๆอ่ะทุกคน แล้วก็สม่ำเสมอดีมากเลยอ่ะ ดูไม่รู้เลยว่าโคนดำเดิมมันอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็เป็นเงาสวยดีมาก แล้วก็ถ้าสมมุติแบบเนี่ยแสงมันส่องมาจะเห็นเป็นความประกายเทาๆ อมเขียวอะไรนิดนึงอะ แต่คือมันแบบดูมิ้วๆอะ ดีมากอะ เนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะ เอ้ย คืออันจริงอะสวยกว่าในกล้องอีก ในกล้องสีอาจจะเพี้ยนไปนิดนึงนะ แต่แบบอันจริงคือเหมือนหน้ากล่องเลย ดีดีเลยอะดีแบบช็อกโกแลตแบบประกายเขียวจริงๆอะคือสีสวยมากเลยทุกคนดูดิ ก็สม่ำเสมอมากอะแล้วก็ไม่ติดเหลืองด้วยนะ ตามที่อยากได้เลยอะอันนี้ผ้าติดค่อนข้างจะเหลืองนิดนึง <laughs> แต่แบบดูไม่เหลืองนะเนี่ย ดูโอเคนะ ดูมิวมิวเห็นปะมันจะมีความเทาๆเขียวๆด้วยอะ <gasps> สวยมาก และนี่คือแสงไฟห้องนะคะ ก็จะเห็นว่าสีผมมันสม่ำเสมอมาก เห็นปะเราไม่รู้ว่าโคนสีดำเราอยู่ตรงไหนเลยอะแล้วก็โทนสีมันจะออกแนวแบบช็อกโกแลตประกายนมนมแล้วก็มีความเขียวหน่อยๆ แต่ว่าถ้าอยู่ในร่มเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเขียวเท่าไหร่ แต่รู้ว่ามันจะดูแบบหม่นๆนมๆหน่อยเนาะ ถือว่าการย้อมผมครั้งนี้นะคะ ประสบความสำเร็จมากๆเลย แล้วเป็นไง ทรงผมเซ็ตมาสวยเชียว <laughs> นะคะ ก็ถือว่าคลิปนี้เรามา vlog ให้ดูว่าเราได้ทำบุญตัดผมบริจาคอีกแล้วนะคะ แล้วได้เปลี่ยนทรงผม ได้ย้อมสีผม ได้เปลี่ยนลุครับปี 2021 นี้นะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะ เราต้องแบบสลัดคราบจาก comfort zone ที่เป็นผมตรงธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ยาวๆมานานเนี่ยเปลี่ยนลุคสักทีก็อาจจะดีเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าทุกคนชอบลุคนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกให้ด้วยนะคะ ว่าชอบหรือเปล่าแล้วก็ถ้าใครอยากแบบให้มาแชร์ทรงผมต่างๆ ในช่วงผมประบ่าประมาณเนี้ยก็บอกได้อยากจะมาทำ how to ทำลอนอะไรอย่างเงี้ยให้ดูกันแล้วกันเนาะวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามคลิป favorite มาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะรีบถ่ายให้นะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อะนออย่าลืมนะคะทุกคน กดติดตาม subscribe ช่อง YouTube ยูริอูคูริตรงนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของยูริกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ จุ๊บจุ๊บ